สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยครับ วันนี้พูดฮวงจุ้ยต่อครับ เนี่ยพูดถึงฮวงจุ้ยเนี่ยชัยภูมินะ ผมถนัดวิชาชัยภูมิมากแต่แน่นอนอย่างอื่นว่าผมก็เชี่ยวชาญเหมือนกันครับ วันนี้พูดถึงอันนี้บ้านที่ทำพื้นสูง ทำพื้นสูงก็คือ เวลาลงไปข้างหน้าก็คือต้องบันไดหลายชั้น เพราะเขากลัวแต่กลัวน้ำท่วม แล้วก็ตั้งแต่ข้างหลังนะอีไปเข้าห้องครัวอีก็ต้อง เพราะอีต้องต่ำลงแบบนี้นะ ก็คือเข้าไปในบ้านก็คือ ต้องบันไดหลายชั้น ลงไปครัวก็ต้องลงไป แบบนี้ก็ผิดหลักฮวงจุ้ย การที่ว่าข้างหน้า เปิดประตูออกมา คือบันไดหลายชั้นลงไปข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้นะเก็บเงินไม่อยู่เงินทองรั่วไหล แล้วที่ว่า ต้อง บันไดหลายชั้นถึงเข้ามาในห้องครัวนะ อันนั้นก็คือเรียกว่าหากินลำบาก ในวิชาฮวงจุ้ยถือว่าหน้ากับหลัง ถามว่า ที่ว่าหน้าเป็นเบ้ หลังเป็นลก เรียกว่าถ้าลกเบ้มีปัญหาก็คือ มันจะหากินลำบากเรียกว่าใจเถาปีหัก อันนี้ เป็นไปได้ครับ ผมไปดูมาหลายแห่งครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง บ้านคนไหนเป็นแบบนี้ต้องระวังครับ